ชื่อรมณิธิไกลผมถูกนักลังจะกวาดล้างพวกมันให้หมดไปจากโลกนี้ เยือหลายลายที่ถูกฆ่าเป็นพวกมาตุรีองค์การมาตุรีเป็นองค์การลับที่มีสมาชิกเป็นอาชญากรระดับชาติทุกครั้งที่มันฆ่าใครอินซีแดงจะต้องทิ้งนำบัตรไว้บนศพเสมอแต่จนถึงบัตรนี้เราก็ยังไม่รู้สถิว่าตัวจริงของมันเป็นใครผมว่าอินซีแดงเนี่ยต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญทั้งดาบและก็ปืน คนวี่เข้าแสกหน้าได้ถูกนัดเนี่ยต้องไม่ธรรมดาหรือว่าเราต้องมีวีรบุรุษอย่างอินซีแดงเอาไว้จัดการคนเร็วๆพวกนี้กันบ้างอีนแลบุรุษเหรอครับสรลดอินนี่มันฆาตกรนะชัดนหนึ่งเก้าหนึ่งแก้มีเศษศูนย์เก้าในท่าคิดว่าอินซีแดงต้องอยู่ในนี้แน่นอนทุกทีมนี่เขาไปเช็คดูตัวเฮียอะไรพวงเป็ตัววะเนี่ย เราจนถึงตอนนี้คนชั่วมันหมดไปจากโลกนี้แล้วหรือยังอิงซีแดงจะต้องฆ่าคนสักกี่คนถึงจะพอ